สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์นะครับหน้าร้านอยู่ยะหานะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูด้านในนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็ทางจะไปกาบังนะครับ ก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เราไปเดินดูนะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้ามีหลากหลายแบบเลยนะครับ มีอีกนะครับ ชิวหน้าก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ในกระจกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวกกระจกปลายแฮนด์นะครับ ก็ ขาจับไฟหน้านะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า LED นะครับ ไฟหน้าแต่งทั่วไปเลยครับ แนวคัสตอมนะครับ กระเป๋าก็มีนะครับ แล้วก็ ที่จับโทรศัพท์นะครับ ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีชิวหน้าแบบโมโม่นะครับ ชิวหน้าคลาสสิก สมัยก่อนนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ ถุงมือก็มีนะครับ ตะแกรงไฟหน้านะฮะแล้วก็อันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์ครับ อันนี้จะเป็น ผ้าพันท่อนะครับ ผ้าพันท่อนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นยาง แปะถังนะครับ ส่วนในกระจกก็จะเป็นเรือนไม้นะครับ เรือนไม้แต่งนะครับ มีหลายแบบเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ท่อ M4 ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวมี 10 กว่าแบบเลยนะครับ ส่วนที่อยู่ในกล่องนี้ก็จะเป็นกระจกข้างนะครับ หรือว่ากระจกปลายแฮนด์นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีชิวหน้านะครับ ชิวหน้า SR ชิวหน้ากีวีนะครับ เรามาดูส่วนแฮนด์บาร์นะครับ แฮนด์บาร์มีหลายทรงเลยนะครับ ก็จะมีแฮนด์จับโช้คด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นกันล้มนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกริโซมานะครับ กระจกไทอัมนะครับ อันนี้จะเป็นพรบนะครับ ที่ใส่พรบยึดทะเบียนนะครับข้างในก็จะเป็นอะไหล่ตกแต่งนะครับ อะไหล่ตกแต่งด้านในนะครับ มีหลายๆอย่างเลยนะครับ ยางหุ้มโช้คอะไรพวกนี้ก็มีหมดนะครับ ค้านะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาดูที่ร้านนะครับ แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ อยู่ตรงข้ามปอนอเซนนะครับ ทางไปกาบังนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามร้านนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ